สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะมากคุ้มในราคา 17,900 บาท
ทำไมเธอกล้ามาให้คำแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Henry Done It อีกแล้วนะคะ วันนี้จากที่เห็นนะคะว่าตั้งโดเดอยู่ทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้นะคะจะมาพูดถึงการเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์การทำผมในซีรีส์ของ Dyson ทั้ง 3 อย่างเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะไม่เข้ากับเรื่องแบบว่าเทคนิคหรือคำศัพท์เฉพาะที่มันฟังแล้วแบบเข้าใจยากๆนะคะ เพราะว่าเชื่อว่า YouTube หลายๆ คลิปเนี่ยได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในประเด็นที่ว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่า พี่มีแค่เงินก้อนเดียวแล้วพี่สามารถซื้อได้แค่หนึ่งอย่างอะพี่ควรซื้อดีอะไรควรซื้อดีอะไรควรซื้อดีอะไรอะน้อง อะไรเงี้ยเฮนรี่จะมาให้คำตอบตัวนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะมาพูดถึงประเด็นในการที่เลือกนะคะ ว่าควรจะใช้อันไหนดีเนี่ย เรามาพูดคร่าวๆกันดีกว่าว่า 3 ตัวนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาเข้าตัวแรกกันดีกว่านะจ๊ะ
Okay.
ตัวแรกนะคะที่จะพูดถึงคือตัวนี้ค่ะนะคะ เชื่อว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุด แล้วก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นตัวที่ราคาเบาที่สุดก็ได้นะคะ คือ Dyson Supersonic นั่นเอง ตัวนี้นะคะพูดง่ายๆว่าคือไดร์เป่าผมนั่นแหละค่ะ ตัวนี้จะอยู่ในราคาเริ่มต้นคือ 14,900 นะคะ แต่เชื่อว่าเดี๋ยวนี้จะเริ่มมีโปรโมชั่นเข้ามาบ่อยๆแล้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีพวกของแถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อว่าเวลาไปซื้อก็ลองเลือกดูว่าดีลไหนอะไรเงี้ยค่ะ เหมาะสมกับตัวเอง อย่างเช่นตอนเฮนรี่ไปซื้อจะได้ส่วนลดเนาะ แล้วก็ใช้The One Card ในการลดอีกทีนึง แล้วก็ได้บัตรแต่งหน้าของแม็กลุคลิซ่าด้วย ฉะนั้นลองเลือกดูว่าแบบช่วงไหน เอ้ยอย่างเนี้ยเหมาะกับเราซื้อดีกว่าอะไรเงี้ยก็จัดไปนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเลื่องลือกันว่าลมมันแรงมาก ซึ่งบอกเลยนะคะว่าจริงนะคะ เพราะส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ทำผมตั้งแต่เด็กนะคะ ตั้งแต่มัธยมต้นม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 6อย่างเงี้ยใช้ไดร์มาตลอดนะคะ แล้วเชื่อว่าตัวเนี้ยแรงที่สุดเท่าที่เคยใช้มาเลยจริง ๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ซื้อมานะคะ จะไม่ได้ได้แค่ตัวไดร์จะได้พวกหัวด้วยแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ตอนนี้จะได้ 4 แบบแล้วนะคะ จะมีตัว diffuser นะ เดี๋ยวจะ add รูปให้นะ ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เขาดัดลอนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดัดถาวรอะไรเงี้ยเบอร์นั้นแล้วเขาต้องสระผมเอง ตัวนี้จะเหมาะนะคะ
Okay.
เพราะว่า range เขามันค่อนข้างกว้างนะ เวลาลมมันออกเนี่ย มันจะทำให้ผมเราเนี่ยค่ะ เก็บลอนได้ทุกเส้นผมนะคะทำให้ผมของเราเนี่ยค่ะลอนของมันอ่ะไม่แตกนะคะ แล้วก็ไม่คลายไวด้วยตรงนี้เขาก็มีให้นะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยเฮนรี่ไม่ได้ใช้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ใช่คนผมลอน ต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้จ้า เขาเรียกว่า gentle อารมณ์ประมาณว่าถ้าใครนะคะ เกิดความรำคาญเวลาไดร์แล้วมันตีหน้าตัวเองอะไรเงี้ย สามารถใส่ตัวนี้ไปได้ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวที่หัวเล็กกว่าจะเรียกว่าตัว styling concentrator จะเหมาะกับคนที่ใช้หวีไดร์ไปพร้อมๆกันในการจัดแต่งทรงผมอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น smoothing nozzle ค่ะ จะใช้กับการเป่าผมตรงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ
Okay.
ในการเป่าแห้งก็ได้เหมือนกันนะ จากที่เห็นว่านะคะตัวขาตั้งจะไม่ได้มากับในราคา 14,900 นะจ๊ะ ตัวนี้เฮนรี่เป็นคนที่ซื้อมาเองเหตุผลที่ซื้อมานะคะเพราะว่าเป็นคนที่สระผมเองทุกวันเป่าผมเองตลอดนะคะทำให้คือนึกสภาพอะคือ material อะไรเนี้ยมันน่าทะนุถนอม แล้วจะให้เราไปวางพื้นแล้วใช้ทุกวันอะไรก็ไม่เหมาะปะแล้วการที่เราเอาเก็บกล่องทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยมันก็เบื่อมันก็เหนื่อยมันก็ขี้เกียจเราก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาก็ถือว่าตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ข้อเสียของมันคือมันค่อนข้างหลุดง่ายนะ แล้วก็ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีแม่เหล็กด้วย แต่เชื่อว่าตอนนี้น่าจะมีแบบว่าลองไปดูตาม Shopee ดูค่ะ มันมีขาตั้งหลายรูปแบบมาก แต่สำหรับจีจีซื้อตัวนี้มานะจ๊ะ เป็นของแท้ของตัว Dyson เลย ราคาประมาณอยู่ที่ rate 2,000 บาทนะจ๊ะ เวลาใส่นะคะก็ง่ายมาก เราก็ดึงออกมาแล้วก็ ปั๊บอย่างนี้แล้วก็เปิดไดร์ได้เลยนะโดยรวมของน้องเขาแล้วเนี่ยนะคะเขาเป่าแรงจริงสำหรับเฮนรี่นะคิดว่ามันจับถนัดมือแล้วก็น้ำหนักเบา แล้วมันก็เหมาะกับคนที่เขาเป่าผมตัวเองด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าตัวนี้หนักไปนะคะ แต่ fact หรือความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ถึง 1 กิโลด้วยซ้ำนะจ๊ะ ตัวต่อมานะคะ เรามาพูดถึงน้องคนสวยอีกตัวหนึ่งดีกว่า ตัวนี้คือ Dyson Airwrap นะคะแต่ขยับตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะคะคือตัว Dyson Airwrap นะคะ ตัวไฮไลท์ของน้องคนนี้เนี่ยคือแกนม้วนที่ลักษณะการม้วนของเขาเนี่ยค่ะจะแตกต่างจากชาวบ้านหน่อย คือการใช้แกนนะคะ ดึงผมของเราอัตโนมัติโดยใช้เครื่องเอง เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นคือการแปะอย่างนี้เนาะ ใส่ ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็นางก็จะม้วนให้เลยอะไรเบอร์นั้น ตัวที่ม้วนนะคะ จริงๆแล้วมันเรียกว่า Airwrap Barrels นะคะ จะให้มาทั้ง 2 ขนาดคือ 1.2 นิ้วกับ 1.6 นิ้วค่ะ จริงๆแล้วขนาดมันก็แตกต่างกับคุณสมบัติในการใช้ด้วยนะคะ ตัวแกนใหญ่กว่าเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ผมหนา แล้วก็ต้องการให้ลอนเป็นธรรมชาติมากกว่า ส่วนแกนที่เล็กกว่าจะเหมาะกับคนผมบาง แล้วก็ต้องการให้ลอนของตัวเองเนี่ยค่ะเยอะขึ้นก็จะเหมาะกับแกนเล็ก จริงๆแล้วมันมีแกนที่ยาวกว่านั้นนะคะ ซื้อแยกด้วย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ซื้อแยก ส่วนอย่างอื่นนะคะ นอกจากตัวแกนม้วนก็มีเหมือนกัน ตัวนี้นะคะพูดง่ายๆคือตัวส่งลมนั่นแหละ มันคือแท่งที่เราใช้เสียบองค์ประกอบอื่นๆในเครื่อง ตัวนี้นะคะ ลมถ้าเทียบกับตัว Dyson Supersonic ถามว่าเท่าไหมตอบเลยนะคะว่าไม่ แต่ rate ของลมเนี่ยค่อนข้าง acceptable มันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น ถ้าเทียบกับไดร์ธรรมดาตัวนี้แรงกว่านะคะ ส่วนตัวนะ มาพูดถึงตัวหวีดีกว่า หวีนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเสียบใช้กับตัวเครื่องได้เลยเหมือนกันนะคะ จะมีตัว Firm Smoothing Brush นะคะ ตัวนี้นะคะจะรู้สึกว่ามันแอบคมนิดนึง แต่ว่าเขาบอกว่าเหมาะกับการที่เราต้องการไดร์ให้ผมตรงกว่าเดิม ส่วนตัวนี้นะคะ Love มาก ตัว Soft Smoothing Brush เนี่ย จริงๆแล้วเฮนรี่ขอสารภาพเลยว่าเป็นตัวที่ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าไม่มีหวีส่วนตัวละจ้า ใช้ตัวนี้ในการหวีผมแทนไปเลย เพราะว่าอะไรมันมีตุ่มตัวนี้ค่ะ สีชมพู ตุ่มตัวนี้ค่ะ เวลาที่หวีลงไปค่ะ มันจะรู้สึกสบายหัว relax แล้วพอเราหวีเสร็จปุ๊บอะค่ะ หัวเรามันจะดูดีขึ้นอีกหนึ่งระดับเลยเฮนรี่จะใช้แบบไม่ใส่หัวอะไรเงี้ยก็คือหวีอย่างเงี้ยเลย ก็เท่ากับว่าไม่ต้องซื้อหวีแล้วนะคะ ใช้ตัวนี้แทน ไม่รู้คนอื่นจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ ส่วนตัวนี้นะคะคือ Round Volumizing Brush นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการจัดแต่งทรงผมมากมาย ที่ช่างเขาทำอะค่ะ จะใช้ตัวนี้เลยเป็นแกนม้วนพูดง่ายๆไว้ทำ volume ไว้จัดแต่งทรงผมไว้ยกโคนตัวนี้ค่ะจบแต่ถ้าถามความเป็นจริงอะค่ะจีน่าทำผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ตัวนี้จะทำเป็นแค่ยกโคนเฉย
แต่ถ้าสำหรับคนที่คุณทำผมเก่งๆอะ
ๆบอกเลยว่าตัว Dyson Airwrap เนี่ยค่อนข้างครบนะคะแต่ข้อเสียของนางคืออย่างที่เห็นนะถ้าจะพกไปไหนมาไหนสมมติถ้าอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วอยากผมสวยแล้วคุณพกตัวนี้ไปอ่ะอาจจะไม่คุ้มกับการที่แบกไปนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างหนัก
จริงๆเราก็อยากให้มีหูหิ้วเหมือนกันนะแต่ว่าไม่มีนะคะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ใช่คนที่แบบเป็น hair stylist ไม่ใช่คนที่ทำอาชีพทำผมอะไรเงี้ยที่แบบตัวเนี้ยคือแบบตัวสร้างเงินของเราเงี้ยในการแบกไปไปมาๆเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้มตัวต่อมานะคะตัวที่ 3 ที่เป็นซีรีส์ของอุปกรณ์การแต่งผมของ Dyson เนี่ยคือตัว Dyson Corrale นั่นเองพูดง่ายๆคือจะเป็นตัวรีดผมของเรานั่นเองค่ะว่าขอสารภาพว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบรีดผมตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ม.1
ม.2 ม.3 ม.ปลายก็รีบ
High School อะไรอะ High School กับม.ปลายก็เหมือนกันปะ มหาลัยcollege ตอนเป็น college student เนี่ยก็รีดเหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่งมาเจอน้องนะคะยังใช้ไม่ถึงปีใช้ได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วคือรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่รีดผมเก่าๆที่เคยใช้เนี่ยค่ะยอมรับตามตรงเลยว่าเป็นคนที่ผมหยิกแล้วโคนเนี่ยหยิกยิ่งกว่าเก่าอีกแล้วเวลาใช้ตัวรีดผมเนี่ยค่ะจะชอบย้ำ
ย้ำเนี่ยย้ำตรงเนี้ยย้ำอยู่
ได้ให้มันดูดีถ้าตรงนี้เราเรียบเราจะมีความมั่นใจพอเจอน้องตัวนี้เนี่ยค่ะบอกเลยว่าชีวิตเราเปลี่ยนขึ้นมาทันทีพอแค่รีดครั้งเดียวหรือถึง2ครั้งเนี่ยค่ะเขาจับผมให้เราตรงได้เลยคือของมันดีมากทุกคนแต่ว่าราคามันก็แรงเหมือนกันคือ 17,900 บาทนะคะแล้วตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นโปรเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าข้อดีของนางนะคะคือมีระบบ wireless นั่นเองตัว wireless คือยังไงคือการที่คุณสามารถใช้ตัวรีดผมโดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ได้ นึกภาพออกปะมันเหมือนมันมีแบตในนี้นะคะแต่ว่าบางทีเราก็แอบบ่นว่าแบบ
เฮ้ยทำไมแบบว่าแบตมันแบบอยู่ได้น้อยอยู่ได้แบบแป๊บ
อะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยแบบจะบ่นทำไมมันแบบมัน wireless ได้ก็ดีแล้วปะก็จริงมันขึ้นอยู่กับว่ามุมมองของคนเรานะคะการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะเวลาจีทำของจีเสร็จเนี่ยค่ะก็จะชอบทำให้แฟนด้วยแล้วพอทำให้แฟนเสร็จก็ชอบมีคนมาเดินบอกว่าเฮ้ยแบบไดสันเหรออยากลองอ่ะขอใช้ด้วยสิแต่แบบ เตือนแล้วอะว่าแบบแบตจะหมดแล้วฉันทำให้แกไม่ได้ฉันขอโทษนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบตเขานะคะจะค่อนข้างอยู่ได้แค่แบบอ่ะทำได้หัวเดียวล่ะพูดง่ายๆแต่ข้อดีของนางนะคะคือมันสามารถลดระยะเวลาในการที่เราแต่งตัวได้ดีจริงๆอย่างเช่นบางเวลาเนี่ยค่ะจีจะทำงานตอนเช้าใช่ไหมอาจจะทำงานเริ่มงาน8โมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราตื่นมา6โมงเราอาบน้ำเสร็จตุ๊บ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 เราก็แค่หยิบตัวนี้ค่ะเข้ากระเป๋าเป้ขึ้นรถก็ให้แฟนขับรถใช่ไหมแล้วเราก็รีดผมบนรถเลย ง่ายขึ้นเยอะนะคะเท่ากับว่าเราสามารถเพิ่มเวลาการพักผ่อนได้มากขึ้นไปอีกเปลาะหนึ่งมาพูดถึงความร้อนกันดีกว่านะคะจริงๆแล้วมีแค่3ระดับนะคะคือ160 165 185 แล้วก็ 210 ค่ะ ถามว่าต้องเพิ่มอีกไหม ต้องมีหลายระดับกว่านี้ไหม ตอบได้เลยค่ะว่าไม่ ตอบอย่างมั่นใจนะคะ เพราะคิดว่า 185 องศาเนี่ย พอกับการที่ทำให้ผมของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยตรงเรียบสวยได้จบ ที่วางนะคะเขามีให้นะคะไม่ต้องซื้อเพิ่มนะจ๊ะไอ้ 17,900 บาท แล้วอยากจะพูดอย่างหนึ่งด้วยว่าเรารู้สึกจริงๆว่าเวลาใช้เสร็จอะผมมันเงาขึ้นอะทุกคน อันนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันผมมันเงาขึ้น มาเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่าว่าเฮ้ยน้องคะถ้าเกิดว่าพี่สามารถซื้อได้แค่อันเดียวอะอยากแนะนำเป็นอันไหนดีเราตอบว่าพี่คะจริงๆแล้วที่เฮนรี่มี3อย่างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใช้ทุกอันคุ้มเท่าเทียมกันนะคะ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์แต่ละคนเลย เรามาพูดถึงเรื่องประเด็นแรกก่อนดีกว่าว่า ถ้าคุณเป็นคนผมหยิกนะคะ แล้วการที่ผมของคุณเนี่ยตรงขึ้นดูโอเค จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยคือ Dyson Corrale นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะ2ตัวนี้ประสิทธิภาพในการทำให้ผมของเรามันตรงเปรี้ยเปรี้ยแบบ perfect อาจจะไม่เท่าตัวนี้
Okay.
ฉะนั้นซื้อตัวนี้ก่อนเลยค่ะพี่คะเพราะว่าอะไร นอกจากจะทำให้เป็นผมตรงได้ด้วยนะ ผมลอนนางก็ทำได้เหมือนกัน แล้วส่วนตัวคิดว่าตัวนี้นะคะลอนผมดูธรรมชาติกว่าตัวน้อง Airwrap ด้วยซ้ำแล้วแต่คนจะคิดนะคะ แต่นี่ส่วนตัวชอบเอาตัวนี้มาม้วนผม แต่ว่าหัวตอนนี้ใช้ Airwrap นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าพูดถึงคนที่คุณต้องใช้แบบหน้าตาทรงผมเป็นอาชีพในการทำมาหากิน และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเป็นแบบ fashionista ทรงผมของคุณในแต่ละวันจะต้องไม่เหมือนกัน และถ้าคุณทำผมเก่ง หรือแม้แต่กระทั่งถ้าคุณมีช่างทำผมเป็นของตัวเอง ดิฉันแนะนำเลยค่ะ Dyson Airwrap ตัวนี้เพราะว่าอะไรคะ ไม่จำเป็นต้องมีDyson Supersonic เลยก็ได้นะ เพราะว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยเขามีเป่าผมมาให้อยู่แล้วถึงแม้ว่าลมจะไม่แรงเท่าตัวนี้ แต่ว่าถ้าคุณใช้แล้วคุณชินกับตัวนี้ล่ะ ถ้ามันรู้สึกว่ามันก็ลมแรงเหมือนกัน มันก็ไม่ได้มีปัญหาถูกปะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ มันได้ทั้งทุกอย่างอะคือมองว่ากล่องเนี้ยคือเปิดออกมาอารมณ์เหมือนเราเข้าร้านเสริมสวยอะใช่ ฉะนั้นคุณก็ต้องมี skill ระดับหนึ่งในการใช้พวกนี้ค่ะให้คุ้ม อย่างเช่นพวกตัวยกโคน ตัวทำ volume เอง ถ้าคุณทำเก่งบอกเลยว่าคุ้มในราคา 17,900 บาท โคตรคุ้ม แล้วก็มีกล่องให้ด้วยสีคาราเมลสวย มาต่อถึงประเด็นที่ 3 กันดีกว่านะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบว่าชิลๆสบายๆสระผมทุกวันอยากเป่าให้แห้งเป็นคนขี้เกียจอยากทำอะไรเสร็จจบปั๊บดิฉันแนะนำเลยค่ะตัว Dyson Airwrap เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างน้อยถ้าในอนาคตคุณ up skill คุณอยากได้ผมที่มันดูดีขึ้น อย่างนู้นอย่างนี้ เราก็ยังมีแกนในการจัดแต่งทรงผมให้คุณใช้เล่นๆได้นะคะ แต่ว่าคุณก็จะได้การประหยัดเวลาอะไรเงี้ยมากขึ้นกับตัวนี้ ตัวนี้ในราคา 14,900 บาท เฮนรี่แนะนำจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะได้คำตอบหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเราควรเริ่มซื้อตัวไหนดีก่อน ความเป็นจริงแล้วคะบางคนอาจจะงงว่าแบบ
เฮ้ยทำไมเธอกล้ามาให้คำแนะนำอะเธอมีตั้งสามอัน
แบบ อ๋อ พอดีแฟนซื้อให้ทั้ง3อันเลยนะคะ คือเราไม่ได้มีแบบสิทธิ์ตัดสินใจเลือกอะค่ะ คือมันมาหมดเลยอะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับประโยชน์หรือได้แบบว่าเหตุผลในการนำไปประกอบการตัดสินใจในอนาคตเนาะ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะคะ ทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะคะ ให้กำลังใจคนทำด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ